Porjai family ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง porjai family วันนี้นะคะ เรานะคะก็อยู่ที่ตลาดสามย่านนั่นเองนะคะ
ว้าว
พอเรานะคะเรามาที่สาทรนะคะ หรือว่าวันหยุดนะ หรือว่าวันอาทิตย์เนี่ยเรานะคะก็จะมากินที่นี่บ่อยมากๆหรือคือ
ป้าไปดูนี่
จะแทบว่าทุกอาทิตย์เลยก็ได้เนาะงั้นเดี๋ยวเราเข้ากันไปเลย
อันนี้คือตลาดสามย่านนะ ครอบครัวเราอ่ะจะมากินสเต็กกันบ่อยใช่ไหมคะหมามะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีร้านประจำของเรานะคะ
อ่า ใช่ร้าน
ร้านอยู่ตรงนู้น
อ่าร้านอยู่ข้างบนตรงนู้นใช่ไหม
ร้านอะไรคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านกันข้างบนกันเลยดีกว่านะคะ
ชื่อร้านอะไรกันคะ
ร้าน
ไม่รู้
อ้วนผอมนะคะ ที่เรากินกันประจำนะคะ แล้วก็ที่สังเกตก็คือร้านเนี้ย คนจะกินเยอะสุดนะ
เออจับหนูหน่อย
แล้วก็ เมื่อ
ข้ามขนม
ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนาะเขาก็มีเปิดย่างเนย
อืม
ที่นี่ข้างบนด้วย แต่ว่าเรายังไม่ได้ลองชิมย่างเนยที่นี่
ฟ้า ผิดหลัง การเดินแบบนี้
อ่าเราไอ้ร้านนั้นเราต้องไปกินสะพานพุทธค่ะอันนั้น
เดี๋ยวเรา จะไปดูย่างเนยสะพานพุทธกันนะคะ รอบอื่นนะ เดี๋ยวรอบนี้เราไปสเต็กสามย่านกันก่อน
อ่า พอใจพานำขึ้นไปอาจูงมือน้อง
ระวังรถค่ะระวังรถค่ะ
ข้ามถนนด้วยค่ะ นี่ร้านตลาดสามย่านนะ ร้านสเต็กก็อยู่ชั้นสองกันนะ
ตามมาเลยค่ะมามา
หายทางขึ้น
เดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่าข้างบนมีร้านอะไรบ้าง
อ่านี้ก็เป็นทางขึ้นไปชั้นสอง
ตรงเนี้ยเขาจะมีจุดใหญ่สำหรับแก๊ปด้วย จะเป็นร้านอาหารของแก๊ป
อ่าฮะ อ่าไป
กลับมาถึงเจอย่างเลยก่อน
ขึ้นมาจะเจอร้านย่างเนยก่อนเลย ว้าว นี่หลายโต๊ะนะหลายโต๊ะนะย่างเนย แต่เราไม่กิน
เห็นแล้วก็อยากกินย่างเนย
ใช่แต่เรามากินสเต็ก นี่เราตั้งใจมากินสเต็กค่ะ
ตอนนี้ไหม
อืม อืมได้ค่ะ อ่านี่มามะ มามะเลือกโต๊ะแล้ว
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นมาแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะที่นั่งแล้วเนาะ
เดี๋ยวเรานะคะ ใช่
อยากดูแก้วเอาเพลินฟ้าเต็มน้ำแข็ง
โอ้โหน้ำแข็งเต็มเลยเหรอคะ
ไม่เติมแล้วค่ะ
ตอนนี้มามะก็ง่วนกับการจด รายการอาหารนะ ดู เล่มเมนูเขา นี่เหมือนกับ
จริงๆก็ใส่นิด
เล่มหนังสือเพลงคาราโอเกะเลยหนาเตอะเลย ใช่ไหมคะมาคะมามะ
ได้แล้วค่ะมาได้แล้ว
มาม่าสั่งอะไรไปมั่งอะคะ
มี pork cordon bleu ไก่ cordon bleu pork chop ไก่ spicy ปลาดีไลท์แล้วก็หมูพริกไทยดำค่ะ
ใช่ ร้านเขามีนี่นะพวกอาหารตามสั่งด้วยไม่ใช่มีแค่สเต็กอย่างเดียวนะ
แต่วันนี้อาหารตามสั่งเขาปิด
อ่ะ อ๋อวันนี้อาหารตามสั่งปิด
เขาปรับปรุงอยู่ เราก็เลยจะได้กินแค่สเต็กอย่างเดียวเขาบอกอะ
เขาปรับปรุง
เออ
ปรับปรุงครัวในส่วนของอาหารตามสั่ง
ใช่ค่ะปรับปรุงครัว
อ่าสปาเกตตี้ของโปรดของพอใจก็เลยอดเลยใช่ไหมครับมามะ
ได้ค่ะ
สปาเกตตี้ผัดขี้เมาใช่ไหมครับพอใจ
อยากกินสเต็กค่ะ
อ๋อพอเพลินรอก่อนค่ะเดี๋ยวให้มาม่าจดรายการก่อน
นี่ไงมาสั่งปลาดีไลท์พอไหม
หกชิ้นพอแล้วค่ะโอ้เดี๋ยวดูนะจานจะใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมครับมามะ
โอเค
เปิดตังน้ำแข็งมาอีก
อ่ะ งั้นเดี๋ยวรอ
ตาสุด
เอารายการอาหารส่งให้พี่เขานะครับพอใจ
ค่ะดูนี่ค่ะ
ดูดูดูบรรยากาศ
เต็มเลยค่ะ
จะ
รอบร้าน
แค่
เอาสปาเกตตี้ซอสหมูเพิ่มไหมล่ะเอาไหม
นี่ร้านนี้อ้วนหอม
ว้ายกว่าจะได้นะคะวันนี้รอนานมากนะคะนี่มาดูเลยค่ะ
รอประมาณครึ่งชั่วโมงได้เนอะจากที่สั่งส่งบินไปเนาะ
อยากกินแล้วอ่ะ
เป็นจาน
พอใจอะ
อยากกินแล้วปากหนูว่าย
หิวมากแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ พอใจกับพอเพลินนี่หน้าเป็นตูดแล้วฮะ อ่าให้พี่เขาเช็ดโต๊ะอยู่ นี่แล้วเดี๋ยวเรามาดูสเต็กของเรากันนะครับมามะ
ดูเลยค่ะดูเลยดูเลย
นี่
เป็นไง เอาให้ทั่วนะคะป๊า
อันนี้อะไรมั่งคะ
อันนี้อันนี้ pork chop
อันนี้ อ่านี่ pork chop
อันนี้ผัก
อันนี้สเต็กปลาดีไลท์
นี่อันนี้แครอทอันนี้
อ่า
อันนี้ไก่
ผัก
เอ่อ
ป๊าป๊า
spicy อันนี้น่าจะเป็น
ป๊าป๊า
pork cordon bleu
อันนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่ cordon bleu
ไก่กระดองเบอร์
อันนี้
อันนี้น่าจะเป็น เอ่อหมูพริกไทยดำ
หมูพริกไทยดำ
อันนี้เฟรนช์ฟราย
ไหนอันไหนเป็นไฟราย
มีสปาเกตตี้ ซอสหมู
อัน
อ๋อค่ะ
อันนี้สลัด
โอเค
อ่าฮะ
สลัดนี่แครอทค่ะ
กินกันเลยค่ะ
อ่างั้น
นี่แครอท
เรามากินกันเลยค่ะ
โอเคกินเลย
นี่ไงแครอท
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดี
จะกินแล้ว
อ๋อพอเพื่อนอยากกินแล้วใช่ไหมคะ
หิว หิวข้าวหิวข้าว อาจารย์
หิวข้าวเพื่อนหิวข้าว
อยากไป
พอใจหิวมากเลยใช่ไหมคะ
นี่ไงค่ะอยู่นี่
เนี่ยกินพอใจกินไม่สนใจแล้วค่ะ ดูพอใจพอใจ อืม จานเบลเลอร์อ่ะ อ่า
นี่ดูนี่ดูนี่
มามะอือหือ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ
อันไหนคะ ที่ไหนครับ ไอ
หมูพริกไทยดำ
หมูพริกไทยดำค่ะลูก
อันนี้ใครลอง อร่อยมาก จัดให้หน่อย
อันนี้พอเพลินพอเพลินคะ
ทำไม ทำไมมีเค็มหนูไม่ชอบ
อ่ะเอาซอสดิลูก
หนูไม่กินนี้นะ
มีเพชรนะ
กินเนี่ยมันเค็มหนูชอบกินนี่ไง
มีเพชรนะ
ไม่กิน
มีเพชรนะ
ชีสอยู่ข้างในเนี่ย
เอาพอเพลินใส่ใส่ซอสพริกด้วยเหรอคะ
ใส่ตรงนี้ใส่ซอสตรงนี้เลยตรงนี้
ไหนไหนไหนโอ้ดูพอเพลิน
โอเค โอ้ยเป็นหน้าที่ไก่ทำไมอ่ะ
พอเพลินกินเผ็ดเหรอคะมามะ
กินได้ค่ะ พอแล้วลูก
อันนี้ก็กินไม่สนใจแล้วค่ะ หมูจะขอตัวกินก่อนไหมคะ
ได้
หิวมาก
หิวมาแล้วค่ะ สปาเกตตี้ร้อนหมู ไหนบอกไม่เอาไงอร่อยเออแม่บอกแล้วไม่เชื่อ
โหนี่ดูมามา ใส่โรยพริกไทย
ดูนี่ค่ะซอสผักเพลิน
โอ้ยไหนพอเพลินพอเพลิน
พอแล้วค่ะเพลินพอแล้ว
พอแล้วมั้งคะของหนูอ่ะ
จะกิน นี่คืออะไรอ่ะ
หนูกินเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ไหนพอเพลินอ่ะจิ้มซอส อืม
อุ้ยหล่น
วิหลด
นี่เลยเอาช้อนไหมลูก โอ้ยอย่าเอามีดเข้าปากนะเอาส้อมเข้าปากไม่เอามีดเข้าปาก
ดูดิ อืมดูเจ๊เจ๊เพลินโอ้โห
ขอจิกให้หน่อย
ใครจะหมดแล้ว
รสชาติเป็นไงมั่งครับพ่อเพลิน ฮัลโหล
ร้อน
ร้อน
เดี๋ยวมาไปขอช้อนให้เพื่อนก่อน
ขอพริกไทย
พอใจ ตักชีสออกมาจากในคอกกระดองเบอร์ใช่ไหมคะ อืมยืดยืดเลยค่ะ
ใช่ยืดมาก
อ๋อพ่อเพื่อนอยากกินชีสบ้างเหรอคะ อ่าเดี๋ยวให้มาม่าทำเอาชีสออกมาให้นะคะ อืมดูว่าเพลิน นี่นี่ดูมาม่าควักชีสออกมาอือหื
อุ้ย
อ
อยากกินอ่ะ
อือหื
เย้ย
อ
ขอขอขออ่ะ
ให้น้องก่อนค่ะ โอ้ยเอาใช้มือแล้วเหรอครับพ่อเพลิน ร้อน
อ่ะ
ยังไม่พองไปเท่าไหร่เลยค่ะ
แฮมไหม แฮมไม่เอากิน
มาม่าก็น่าจะหิวนะคะ
อยู่แล้วค่ะ
โอ้ยพ่อเพลินพ่อเพลิน อือหือ
ยืดด้วยยืดด้วยยืดด้วย
ดูพ่อเพลิน
ยืดด้วย
นี่ไงของหนูแล้ว
โอ้ยดูน้อง อร่อยไหมครับพ่อเพลิน It is yummy Yes โอ้ยระวังเลอะเสื้อนะคะ
ใครจะเอาหนังไหมถ้าไม่เอาหนูกินนะ
ไม่กินข้าว
อะไรนะคะพอใจ
กินไปเลยลูก
จะเอาหนังไหมไม่ให้หนูกินนะ
กินไปเลยค่ะกินไปเลยค่ะ
ป๊าป๊ากินได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะอดกิน
พอเพลิน <laughs>
อร่อยไหมคะ
นี่พอเพลินกินจนมอมแมมหมดแล้วโอ้โหเนี่ยอะไรอะคะ
มายองเนส
มายองเนสเหรอคะมามะ
ใช่ค่ะมายองเนส
โอ้โห นี่ก็มาต่ออีกไปล้างมือล้างปากยังมากินสปาเกตตี้ต่อ
อร่อย
เราเป้า
ที่
มาดูเพลินกินสปาเกตตี้มั่ง
อร่อย
สปาเกตตี้อร่อยสปาเกตตี้ราดซอสใช่ไหมราดซอสมะเขือเทศ
สปาเกตตี้นะ
เรามีอันตรงเนี้ย
นี่ดูในจานของเราเพื่อน ยังเหลืออีกนะฮะแล้วในมือนี่ยังถือถ้วยมายองเนสอยู่เลย
ดูมาม่าดูมาม่า
ดูดูโอ้โหเอาลิ้นเลียอีก
ดูมาม่าดูมาม่า มาม่ากินน้อยมากเลย มาม่ากินน้อยอ่ะ
ไม่น้อยหรอกมากินไปเยอะแล้ว
เอาพอใจสักจัดการสปาเกตตี้เหลือเลยค่ะเหลือแค่ช้อนเดียวก็หมดแล้ว
มามาไหม
เอาเลยค่ะ
เอาเป็นนะ
อืม
นี่คืออะไรหนูอยากกินบ้าง
ไก่หมดแล้ว ต้องมากินตอนหมด
เหลือแต่หมูอะ หมูที่นี่อร่อยเนาะเอาไหม
เอาเลยค่ะ กินนะกินเลย
กินให้หมดเลยค่ะ ดูพอเพลินดีกว่าพอเพลินนี่กินอร่อยแล้ว
พอเพลินกินอร่อย
ขอไปล้างมือก่อน
กินก่อนกินก่อนกินให้อร่อยก่อนนะ
กินให้เสร็จก่อนค่ะแล้วค่อยไปล้างทีเดียวแล้วค่ะ
กินให้อร่อยก่อน
กินให้อร่อยก่อนแล้วเราไปล้างทีเดียว
ห้องบน
กินให้เสร็จก่อนไม่ใช่กินให้อร่อย
กินให้เสร็จก่อนเรากินโชว์ไป
นี่แต่ในจานจานใหญ่นี้หมด เนี่ยนะเหลือแต่ขนมปังนะคะ
สลัดด้วย
แต่เจ๊พอเพลินนี่
ผักด้วย
ยังไม่อิ่มเลยค่ะ โอ้โห อ่าตอนนี้เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยนะคะมาม่า
ใช่แล้วค่ะอิ่มมากเลยค่ะ
กระดาษค่ะ
ดูสภาพนะคะ
กระดาษค่ะแล้วค่ะ
พอเพลินก็เกลี้ยงแล้วค่ะ
อ่าพอเพลินเกลี้ยง
ตอนแรกนึกว่าจะไม่หมด
มอมแมมมากพอเพลินมื้อนี้ แล้วสำหรับ
ยังยังยังมีต่อ
อ๋อยังอีกเหรอ แล้วมื้อนี้หมดไปกี่บาทคะมามะ
หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
โอเคค่ะ
ก็ถือว่าไม่
พอใจ
นี่กระดาษค่ะเลยค่ะเพราะว่ามันลงน้ำไว้
หนักมากเนาะเพราะว่าก็เต็มล้นจานอยู่นะคะเนาะ
ค่ะ
เยอะอยู่งั้นสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องลากันไปก่อนนะคะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไม่บาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
พอเพลินยังไงคะ
บ๊ายบาย
ว่า ไปลองน้ำแล้วมันขาด